ออกประตูเสือนะครับ
เดี๋ยวผมอธิบาย
ส่วนห้องน้ำนะครับจะอยู่
ผู้หญิงก้าวเท้า ผู้หญิงก้าวเท้าขวา อ่าเข้านะคะ ตอนออกก้าวเท้าซ้าย ผู้ชายเข้าเท้า ซ้ายออกเท้า เท้าขวา นะคะ
นะครับ เราต้องไหว้ฟ้าดีฟ้าดีเนาะเรียกว่าเอียนกง องค์อีองค์องค์เอียนกงนะครับวิธีการไหว้ง่ายมากเลยครับสาม step มือนะฮะสูดอากาศลึกหายใจสามครั้ง
ทะเลสาบสุริยันจันทรา
นะฮะ ค่อยๆครับสามครั้ง นะครับเสร็จปุ๊บตั้งจิตทางแน่แล้วก็บอกตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับเสร็จปุ๊บเราค่อยเข้าไปไหว้ข้างในโอเคไหมฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมเข้าไปนะพาไปนะครับอธิบายก่อนเดี๋ยวเราค่อยออกมาไหว้โอเคไหมเนาะนะครับซึ่งนะครับผมว่าวัดจีนนะส่วนใหญ่ครับเขาจะเข้าประตูมังกรออกประตูเสือ สังเกตยังไงครับสังเกตจากนี่ครับรอยแกะสลักเลย ฝั่งขวามือครับจะเป็นรูปมังกรเลยเห็นไหมสังเกตง่ายมากฝั่งเสืออยู่ฝั่งนู้น นะครับนะเข้าประตูขวา ออกประตูซ้ายตรงกลางห้ามเข้าออกเพราะเป็นทางผ่านของเทพดวงเรายังไม่ถึงครับฮ่องเต้ยังเข้าไม่ได้เลยนะครับบางองค์นะครับบางองค์นะที่ดวงถึงหน่อยก็เข้าได้นะครับนะครับเราเข้าขวาออกซ้ายนะครับแต่ว่าสังเกตเนาะขวามีประตูสองบานเข้าบานไหนดี นะฮะเขาบอกว่านะครับนะบานนอกสุดอ่ะบานบานนอกสุดนะฮะสำหรับคนพอเพียง นะฮะบานนี้สำหรับคนที่อยากรวยครับ อยากรวยไหม อยากเข้าบานนี้แหละนะฮะผู้ชายซ้ายดีผู้หญิงขวาดีนะฮะก็เข้าซ้ายเข้าไปก่อนตอนออกเราเข้าทางขวาโอเคเนาะนะฮะนะฮะนะฮะออกประตูเหมือนกันครับในครับในเพราะเราเป็นคนรวย โอเคนะครับเดี๋ยวเข้าพบกันเดี๋ยวเข้าไป ผู้ผู้ชายผู้ชายเข้าซ้ายก่อนผู้หญิงเข้าขวาก่อนตอนออกอีกครั้งหนึ่งโอเคไหมฮะสลับกันสลับกันนะฮะ
สลับกัน ผู้หญิงเท้าขวาออกซ้าย
โอเคเราสองข้างก็ได้
อย่าลืมนะ
โอเคนะครับชี้หน่อยนะครับชี้หน่อย โอเค ครับนั่นครับเราสังเกตเนาะพอเราเข้ามาในวัดเนี่ยเราสังเกตประตูบานแต่ละบานไหม
เดี๋ยวฟังอธิบาย
มีเทพที่คอยยืนเฝ้าประตูแต่ละบานไว้ครับดวงตาท่านเหมือนดวงตาของโมนาลิซาเลยเราไปซ้ายตาของท่านก็ไปซ้ายตามแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราเข้าประตูมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่คิดสิ่งที่ขอทุกอย่างต้องคิดแต่สิ่งดีๆต้องคิดแต่ด้วยความจริงอย่าโกหกเทพเทพรู้หมดใช่ไหมครับนะก่อนที่จะขอต้องทำจิตใจให้นะครับสะอาดก่อน แล้วก็เสียงปันใจครับการมูนะครับสิ่งแรกเลยครับเราต้องศรัทธาครับ ถ้าเราไม่ศรัทธาครับขอยังไงก็ขอไม่ได้เราสังเกตนะบางทีไปขอกับเพื่อนไปด้วยกันแต่ทำไมเพื่อนได้ทำไมเราไม่ได้ เพราะเพื่อนศรัทธามากกว่าเรา นะใช่ครับตั้งจิตอธิษฐานนะฮะทำให้ใจตัวเองสะอาดก่อนเราค่อยขอนะครับแน่นอนครับมาที่วัดนี้นะครับเราสังเกตเนาะบนหิ้งนะครับพระนะครับก็จะมีเทพอยู่หลายองค์เลยองค์กลางนะครับหน้าแดงๆขดเท้ายาวๆนะครับองค์นี้เราเรียกองค์อะไรเอ่ย องค์กวนอูใช่ครับมาที่วัดนี้ไม่ต้องอะไรมากครับสิ่งเดียวเลยครับเลยครับเงินทองการงานนะครับองค์กลางเลยนะฮะองค์กวนอูเป็นนักรบท่านชอบคนกล้าหาญเพราะฉะนั้นครับนะตอนที่ขอไม่ต้องปิดตาครับเปิดตาเลยจ้องตาท่านครับท่านไหนที่สวมแว่นกันแดดถอดออกนะครับนะแว่นนะครับสายตาสั้นไม่ต้องถอดนะมองอะไรไม่เห็นนะไม่ต้องถอดนะครับซึ่งก็ตอนขอนะฮะเหมือนเดิมสาม step เลยครับองค์กวนอูเนาะข้าพเจ้าชื่ออะไรอะไรต่อด้วยที่อยู่อะไรต่อด้วยวันนี้จะมาขอแต่ว่ารายละเอียดเราต้องบอกท่านอย่างเช่นถ้าว่าทำงานเกี่ยวกับการแพทย์นะทำอะไรไตรมาสเราเราเราอยากได้ยอดเท่าไหร่ทำยอดเท่าไหร่หรือว่าขายของออนไลน์นะฮะช่วงนี้ช่วงนี้เรานำเข้าอันเนี้ยเราอยากได้เท่าไหร่เราบอกเป็นรายละเอียด แต่ว่าไม่ต้องบ่นนะ มาวัดจีนไม่ต้องบ่นนะขอเราก็ได้เราตามเจตนาเราค่อยกลับมาโอเคไหมครับเนาะองค์กลางคือองค์กวนอูองค์ซ้ายมือของเราครับหน้าชมพูถือทองคำไว้องค์นี้เรียกว่านะองค์ไฉเสเอียะร่างเดิมของใครครับร่างเดิมองค์กวนอูใช่ครับเราขอเหมือนกันได้ขอควบคู่กันได้องค์ไฉเสเอียะเนาะองค์ขวาสุดนะครับคือนะครับที่สวมหมวกนะครับบัณฑิตแปลว่าครับองค์นี้เกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาแน่นอนใช่ครับการเรียนปัญญาทุกอย่างอย่างเช่นปัญหาทุกอย่างที่เราแก้ไม่ได้ยังไงดีครับก็ขอให้ท่านนะฮะช่วยคลี่คลาย นะฮะปัญหาการงานปัญหาเรื่องเงินทุกอย่างนะครับปอกปัดสิ่งชั่วร้ายออกไปครับเราจะได้เดินผ่านโอเคไหมเนาะนะครับซึ่งแน่นอนครับนะฮะของ่ายแบบนี้แหละนะครับในวัดนี้นะครับวิหารนี้เป็นวิหารที่รวมเทพทุกองค์นะครับขอตรงนี้เสร็จแล้ววิหารอื่นไปทำไหมครับถ่ายรูปอย่างเดียวก็พอเพราะว่าเราขอจบแล้ว โอเคเนาะนะครับซึ่งแน่นอนครับมาที่วัดนี้ก็จะมีการจุดธูปสองแบบ แบบแรกจะเป็นธูปธรรมดาครับเรามองไปฝั่งนู้นสุดเลยครับข้างหน้าสุดเลยตรงนู้นนะฮะนะครับเราจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ข้างๆจะมีตู้รับบริจาคแล้วแต่จิตศรัทธาบริจาคเสร็จปุ๊บเราหยิบธูปสองดอกทำไมต้องสองดอกครับเพราะว่ากระถางธูปมีกี่กระถางเอ่ย สองกระถาง ข้างนอกหนึ่งข้างในหนึ่งนะครับหนึ่งกระถางที่ไต้หวันเขาปักธูปกี่ดอกครับหนึ่งดอกนะครับในการไหว้เทพใช่ไหมครับนะฮะเราหยิบสองดอกดอกหนึ่งไหว้ฟ้าดินปากข้างนอกอีกดอกหนึ่งไหว้เทพข้างในปากข้างในอันนี้แบบแรกแต่แบบแรกส่วนใหญ่คนไต้หวันจะไม่ค่อยนิยมทำกัน คนไต้หวันครับบอกว่าไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับพลังงานเยอะที่สุดแล้วใช่ครับเราต้องมามูอย่างหนึ่งครับมูอะไรเราต้องมามูในเรื่องของทางระดับสีเขียวยังไงครับเราแกะมานิดนึงครับเรามาดูตรงนี้ นะฮะกันคนไม่ดีกันหุ้นส่วนไม่ดีออกนะครับแล้วก็นะข้างๆจะมีสินแสเห็นสินแสไหมเขาทำพิธีอยู่นะครับนะเราบริจาคให้ทางวัดหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยไต้หวันเป็นค่าครูให้เขานะครับเขาจะไล่คาถามนต์ทุกอย่างเลยนะครับเรียกโชคเรียกทรัพย์ให้เรานะครับซึ่งนะฮะการทำพิธีนี้นะครับเขาเรียกว่าการทำบุญในเรื่องของคาถาปีเสียเขาจะใช้ซองแดงใส่ไว้ให้นะครับสินแสจะให้ซองแดงมาหนึ่งซองแล้วก็ธูปสีทองแบบนี้เห็นไหมฮะมาหนึ่งดอกนะครับเราก็เอามาพนมมือไหว้เพราะว่ามีธูปแค่หนึ่งดอกแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราไหว้ฟ้าดินเราต้องปักธูปก่อนไหม ยังไม่ต้องปักเพราะว่ามีธูปแค่ดอกเดียวใช่ไหมครับเราไหว้ฟ้าดินเสร็จแล้วเข้ามาไหว้ข้างในเสร็จแล้วทุกอย่างแล้วเราค่อยเอาธูปสีทองมาฝากลงในกระถางนี้แล้วก็เอาซองแดงนะครับต้องปลูกเสกก่อนถึงขลังวิธีการปลูกเสกง่ายสุดเลยครับเราเอาซองแดงครับมาทำอะไรครับวนควันธูปกี่ครั้งเอ่ยสามครั้งตามเข็มนาฬิกาโอเคไหมครับทุกอย่างมันต้อง activate ครับถึงใช้งานได้นะครับซองแดงก็เหมือนกันต้อง activate ก่อนด้วยการวนควันธูปสามครั้งตามเข็ม
อันนี้เรื่องจริงคนคนฮ่องกง
นาฬิกา นะ
ทำตามฮวงจุ้ยอย่างนี้
อ่านะครับมาลูบองค์ท่านครับลูบกี่ครั้งสามครั้งนะฮะลูบเสร็จแล้วนะฮะอย่าลืมลูบข้างๆนะครับเพราะว่าฝั่งขวาฝั่งฝั่งซ้ายมือของเราตรงนี้ครับเขาเรียกว่าพี่พู่กันจีนเขียนทุกอย่างไหลลื่นครับการงานการเงินของคุณพี่จะราบรื่นครับดังกับอะไรครับดังกับพู่กันจีนนะครับฝั่งความรู้สึกของเราครับคือปีเสียปีเสียก็ช่วยฮะกันคนไม่ดีออกจากชีวิตเรานะครับการเจ้านายไม่ดีการลูกน้องไม่ดีนะฮะการลูกค้าไม่ดีออกไปแล้วก็ปิดทรัพย์ให้เราไปในตัวโอเคไหมลูกยังครับสามครั้งเหมือนกันเสร็จปุ๊บพับพับพับเก็บใส่กระเป๋าตังค์แล้วก็สุดท้ายเป็นเคล็ดลับครับมาครับสุดลับของผมนะ เรามาถ่ายรูปกับมังกรได้นะครับถือมังกรนะฮะไว้ในมือฮะหมายความว่าครับนะฮะทองคำอยู่ในกำมือเงินทองอยู่ในกำมือครับนะฮะถ่ายรูปอย่าลืมถ่ายด้วยโอเคไหมเนาะข้างบนเป็นยังไงบ้างครับเรามาสังเกตตรงนี้ครับข้างบนสุดนะฮะจะเป็นน้ำพุของนะครับของซูฉีดาราฮ่องกงมาบนแล้วได้ครับปังไม่ไหวดาราฮ่องกงมาขอได้พอได้ปุ๊บเขามาสร้างนะครับเขามาสร้างน้ำพุมังกรเก้าหัวอยู่ข้างบนถ้าไหวครับถ้าเดินไหวแนะนำไหว้เสร็จแล้วเราเดินขึ้นไปถ่ายรูปนะครับข้างบนสุดนะฮะเป็นกำแพงอ่อนสวยมากลงมาแล้วก็อย่าลืมเข้าห้องน้ำแล้วก็เจอกันข้างล่างโอเคไหมครับเนาะเชิญเลยครับนะฮะการจุดธูปเราจะเลือกแบบไหนเชิญได้เลยนะครับคนไต้หวันเลือกทำแบบนี้นะครับเราก็เลือกได้นะครับบริจาคให้ทางวัดหนึ่งร้อยนะครับเชิญได้เลย ได้ซองแดงแล้วไปต่อ
ไหว้แล้วไหว้ฟ้าดินด้านนอกก่อนครับแต่ไม่ต้องปักธูปเอาปักด้านในนะ
ที่ได้ซองแดงแล้วไปต่อที่ฝั่งนู้นครับ
ไหว้ฟ้าดินด้านนอกก่อนครับ
อะไรได้ซองแดงแล้วต่อที่
อ่า ธูปเดียวไหว้ฟ้าดินด้านนอกโดยไม่ต้องปักธูปนะครับ
ต่อไปประตู
ไม่เอากลับครับ อาจารย์ไหว้พระดินด้านนอกก่อนนะครับ
柱子上面。